ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเจาะอุปกรณ์ Sound Effect ของแชมป์ธนัทนะฮะ ที่อันนี้เป็นแผงเอฟเฟกที่แชมป์ใช้ทัวร์คอนเสิร์ตเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเอาเอฟเฟกต์สำหรับเอาไว้เล่นไลฟ์เล่นสดนะฮะไม่ได้ใช้ในการอัดเสียง
อ่า อ่า นะครับ แล้วก็ที่แชมป์เล่นไลฟ์มา sound ดีมากเลย
โอ้ ขอบคุณมากครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแชมป์ใช้อะไรบ้างนะครับ
ขอบคุณครับ
มาเริ่มต้นครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์กันนะครับ อาจจะมีตู้ amp ด้วยก็ได้ ตู้ amp ก็ประมาณนี้ อ่า ตู้แอม
นี่ตัวนี้
อันนี้สำหรับวันในห้องซ้อมนะฮะ
อ่า
มันจะมีตู้อื่นอีก แต่ว่าเวลาเวลาเล่นในห้องซ้อมก็ตู้นี้ แล้วก็มีออกมอนิเตอร์ตัวนู้นด้วย Headrush นะครับตัวนี้เพิ่งมาใหม่
แวบ ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เวลาออกไปคอนเสิร์ตก็ยกไปด้วยครับ ง่ายดี แล้วก็นี่คือเอฟเฟกต์นะครับ
อืม อ่านี่เลย
เอฟเฟกต์ก็คือ เป็น Boss GT-1000 ผมก็จะเป็นคนที่เซตเสียงจาก Boss ได้ง่ายๆครับ มีแค่สี่ preset Solo อ่าเป็น rhythm
เดี๋ยวเดี๋ยวแชมป์ลองเล่นแต่ละ
เสียง
channel ว่าเป็นประมาณไหนนะ อันนี้
อ่าโอเค
อันนี้เราจะใช้อะไรก่อนดี
อ่าเริ่ม clean ก่อนก็ได้อ่ะ clean เบอร์สัก
Clean
clean ก็ประมาณนี้ครับ เสียงพื้นๆเลย
คือ
clean ทีนี้
คือ clean อย่างเดียวเลย เพียวๆอ่า
มันมันก็จะสามารถหยอดก้อนได้ผมหยอดคอรัสอ่ะผมก็เพิ่มเข้าไป
โอ้
สมมติหยอด tremolo เข้าไป
อืม
หรือว่าผมอาจจะเพิ่ม delay เข้าไปอีก อ่ะเป็น delay อย่างเดียว แล้วก็จะมีคอมเพรสเซอร์ด้วยครับ คอมเพรสเซอร์เนี่ยกรณีที่เราต้องการเมโลดี้ชัดๆ
อืม อ่า โอ้
โดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
<laughs> นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนเป็นจะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ก้อนนะเหยียบตัวไหนก็เป็นอันนั้นเลยที่แชมป์เขียนไว้ delay chorus อะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่อ่ามีมีมี overdrive ด้วยอ่ะ
อ่า overdrive
มันแทบไม่แตก มันเป็น มันเป็น drive ที่เอาไว้แบบ
อืม drive อ่อนๆ
อ่าถ้าเราเทียบจาก clean อ่า มี delay ถ้าเราจะตบโซโล่มันก็ดังขึ้นครับ อ่าโซโล่นี่ก็เป็น อี คิว boost ขึ้นมา boost gain ขึ้นมา
อื ม
คือง่ายๆว่าในทุก preset ผมสามารถหยอดก้อนพวกนี้เข้าได้หมดเลย
นี่นะฮะ delay chorus เนี่ยที่แชมป์เขียนไว้แล้วก็มี
อ่า
overdrive solo
ใช่ ง่ายๆว่าเรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น clean เป็น
อืม
distortion
อ่า distortion
เป็น overdrive แล้วก็
overdrive
solo solo เนี่ยก็คือเป็นง่ายๆว่าเป็น distortion boost กับ overdrive แค่นั้นเองครับผมใช้วิธีคิดง่ายๆ
อ๋อ
โดยเราสามารถ tap tempo ได้อ่า แล้วก็เป็น
อืม
tuner ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นเปลี่ยนแบงค์เวลาเปลี่ยนกีตาร์เราก็จะเปลี่ยนแบงค์เพราะว่าเราจะเซตกีตาร์แต่ละตัวไว้ไม่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งชื่อไว้อ่ะ
อืม อืม
Gibson
นี่นะครับ จะมีชื่อกีตาร์ที่แชมป์ใช้เล่นเนี่ยฮะ
ใช่ฮะ อ่า Peavey หรืออะไรผมเป็นคนชอบกีตาร์หลายตัวผมอาจจะต้องเซตเยอะหน่อย
<laughs> อันนี้จะเป็นเซตเอฟเฟกต์นะฮะที่แชมป์ใช้นะครับโห sound ดีมากทุกคนนะครับ ตู้ก็ดีเอฟเฟกต์ก็ดีนะครับฝีมือคนเล่นก็เก่งอีก
นะครับ โอ้ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
โอ้โห ทุกอย่าง perfect นะฮะประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ
โอเคครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ